ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราก็จะมาทำเอ่อระบบปั๊มไข่ขึ้นไปข้างบนนะครับ หลังจากที่หายไปนานนานนะครับ คือช่วงนี้ก็ยังสอบอยู่นะฮะ จะสอบเสร็จประมาณวันที่ ยี่สิบห้า <laughs> นะฮะ ก็ <coughs> ที่ผ่านมาก็ เอ่อ คือบอกไว้ก่อนแล้วกัน คือคลิปอ่ะ มันจะต้องแบบ เออ มีเว้นช่วง สองคลิปล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันถึงจะออกได้ เพราะว่ามันต้องมีตัวอย่างตอนต่อไปใช่ป่ะ อ่า ส่วนตอนที่ผ่านมาล่าสุด อันนั้นก็คือมันยังออกไม่ได้ไง เพราะมันไม่มีตอน มันยังไม่มีตัวอย่างตอนต่อไปนะครับ ก็ ซึ่งภาคนี้นะครับ คือภาคเนี่ยในณวันที่อัด <coughs> ของคลิปนี้นะครับ มันก็คือวันที่ เอ่อ คลิปที่ไอ้ภาคมั่วของ เอ่อ หนังโบราณของไทยเรื่องแรกของหนังผีเรื่องแรกของไทยนะครับ ก็คือวัน วันที่ออกก็พอๆกันนะฮะ ก็คือวันถัดไปหลังจาก คือมันออกวันที่สิบหกใช่ป่ะ อ่า มันคลิปนั้นมันออกวันที่สิบหก ก็คือวันที่สิบเจ็ด ก็คือเริ่มอัดอันนี้นะครับ เริ่มเล่นนะฮะ อ่า ลงไปข้างล่างนะครับ คือไอ้คลิปนั้นเป็นคนบอก เป็นคลิปที่พี่ตั๊กพูดคำหยาบก็นะ คือมันเป็นหนังไทยอ่ะ คือหนังไทยสมัยก่อน คือไม่ คือถ้าสมัยก่อนนี่มันคำมันหนักกว่านี้อีกนะฮะ อันนี้ก็คือแบบมานั่ง มานั่งพากย์เองมั่วๆนะฮะ โอเคนะครับ มาต่อตรงนี้ก่อนนะ คือฟาร์มไก่ของเราเนี่ย โอเค ตรงนี้มันเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ ตรงนี้มันเต็มแล้วใช่ป่ะ แล้วพอมาตรงนี้ก็แบบ โอ้ my god มันเต็มแล้ว เออ เออว่ะ มันเต็มแล้ว นะ คือไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ไงฮะ คือไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แล้วเปิดคอมทิ้งเอาไว้ประมาณนี้ไง ไข่มันก็เนี่ยเห็นป่ะ มันถึงนี่แล้วเนี่ย ไข่มันถึงรังข้างบนแล้วเนี่ย เอาสั้นๆง่ายๆ คือตอนเนี้ยไข่มันทะลุแล้วเนี่ยฮะ เห็นป่ะ มันกำลังจะล้นคลังแล้วตอนเนี้ย นะครับ คือตอนเนี้ยเราก็คือจะทำ เดี๋ยวกำลังจะเริ่มสร้างโรงงานตรงด้านนู้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะสร้างโรงงานเนี่ย คือเราจะต้องทำเครื่องปั๊มไอเทมจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก่อนใช่ป่ะ เออ แล้วของล่าสุดจำไม่ได้ว่าเอาไปไว้ไหน เนี่ย ด้านล่างสุดตรงนั้นเราต้องทำเครื่องปั๊มอะไอเทมอะจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะฮะ อ่า ใช่ แล้วจากข้างก่อนตอนนู้นนั้นนะครับ ว่าไปว่ามาจะทำแบบไหนดีก็คือสรุปนะทำแบบ piston เหมือนเดิมดีกว่า เอ้ยทำแบบเออใช้ dropper เหมือนเดิมดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันไม่มีไอเทมหลุดเออหลุดออกมาอะไรประมาณนี้ไง มันก็จะได้แบบประสิทธิภาพเออเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครจะบอกว่าเซิร์ฟ lag นะฮะ เซิร์ฟเออหมายถึงแบบสร้างเออเขาเรียกไง redstone อะไรอย่างเงี้ยมัน lag นะครับ คือตอนนี้นะครับได้ไปเช่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้ว เพราะเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ตัวเก่าหมดอายุนะครับ ได้มาได้มาเช่าเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่ที่แรงกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือบอกได้เลยว่ารื่นนะครับ เอาความหมายสั้นๆง่ายๆก็คือสามารถสร้างอะไรได้เพิ่มนะฮะ ก็คือปกติคือจะต้องลดลดไก่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมตอนนี้จะไม่ลดไก่แล้วนะแล้วจะสร้างเพิ่มอีกอ่ะคอยดูดิว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะรับไหวไหมนะฮะ เออกำลังจะทำเอ้ย จะหยิบอะไรเนี่ย <coughs> ลืม เอ้ย ฮัลโหล เอ้ย จำไม่ได้ว่าล่าสุดจะหยิบอะไร เออ เอ่อ หยิบอะไรวะ อ่ะ นี่ไง Redstone Repeater กับ Redstone Comparator อยู่นี่ อ่ะ โอเค โอเค ครบ ยังไม่ครบ เอาไม้ไปด้วย อ่ะ Jungle Wood อ่าฮะ บัตเอ่อ โอเค นะฮะ ของตามนี้ก่อน อ่า เอาป้ายไหม ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมนะ เอาเนื้อไป <laughs> เอาดอกไม้ออกมา จะไปอยู่ในคลังทำไม ดอกไม้ อ่า น้ำแข็งมีแล้วก็โอเค ปล่อยมัน รองเท้า โอ้ไม่เป็นไร เราชุด diamond แล้วค่ะ อ่ะ อืม เพื่อความสวยงาม อ่ะ ปักเข้าไป อ่ะ ปักเข้าไป อ่ะ ดอกป๊อปปี้ อ่ะ อ่ะ บางคนไม่เชื่อว่าเซิร์ฟไม่ lag แล้ว อ่ะ ดูจากการขี่ม้านะฮะ อ่ะ ดูจากการขี่ม้านะครับ เอาม้าตัวไหนดีฮะ อ่ะ มีม้าขาวม้าดำนะครับ เอาตัวนี้แล้วกันปุ๊บนะฮะ อ่ะว้ายนอ <laughs> ไม่กระตุกแล้ว อุ้ย อุ้ย กระโดดอย่างสูงเลย เกือบเข้าลูก creeper นะ เอ็มเปล่าไม่กระตุกแล้วนะฮะ พอเซิร์ฟเวอร์ตัวเก่าหมดอายุ เพราะไหนๆมันก็หมดอายุแล้วก็เลย อ่ะ ลงทุนนะฮะ เช่าตัวที่แรงไปเลยแล้วกันนะฮะ จะได้ จะได้เล่นไม่กระตุกนะฮะ มันจะได้ไม่เสียอารมณ์ เออ เราจะจอดมาไว้ตรงไหนดี เราจอดมาตรงไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่า เราลงไปข้างล่างฮะ ตอนนี้เรากำลังกำลังจะทำเครื่องปั๊ม item นะ ขึ้นมาข้างบน ก็ไม่รู้ว่าของพวกนี้มันจะพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอเราก็ทำเพิ่มนะครับ โอเคนะครับ เราก็เดินมาวิ่งมานะจุดตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันมีของแล้วใช่ป่ะ อ่ะ เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน ตัวนี้ เอ่อ ริเวอร์ เอ่อ กันไอ้ กัน hopper มันส่ง item ก่อนนะครับ เรามาด้านนี้ อ่ะ มาด้านนี้ ตรงนี้ปึ้ง มาด้านนี้ปึ้ง อ่ะ ตรงนี้มี เอ่อ hopper ใช่ป่ะฮะ แล้วก็ส่ง item ขึ้นไปที่ เอ่อ เนี่ย เห็นป่ะ มันจะมี hopper ตรงนี้เห็นป่ะ แล้วก็ส่ง item มาที่ dropper นะฮะ แล้วเราก็ต่อ dropper ไปเรื่อยๆ นะ ต่อขึ้นไป dropper ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างงี้ พอไหมเนี่ย โอ้โห ระยะทางอีกยาวไกล ลงก่อน ลงก่อน เออ นับก่อน อ่า อยากรู้ว่ามันใช้กี่อันนะนับนะฮะ เอานับ อ่ะ นับแป๊บนึง แป๊บนึงนะ อยู่ที่ สี่สิบแปด นะฮะ อ่า สี่สิบแปด อ่ะ ขึ้นไปดูข้างบนแป๊บ ข้างบนเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบแปด ข้างบน สี่สิบแปด แล้ว เออ ต้องใช้ทั้งหมด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด ก็ทำมามากกว่า ยี่สิบ กว่าอันนะฮะ ต้องทำประมาณ ทำ ยี่สิบห้า อันแล้วกัน โอเคนะครับ อ่า มันจะพอไหมเนี่ย อ่า ยี่สิบห้า อัน ยี่สิบห้า อัน ทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดตัว ครึบ โอ้โห พอดีเป๊ะ <laughs> สุดยอด <laughs> แล้ว redstone ตรงนี้มันจะพอไหมเนี่ย อ่ะ พอนะ jungle wood อ่ะ ชึบชึบชึบ อ่ะ ขอยี่สิบห้าอันนะครับ ปึ๊บ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ่อ อ่ะ แค่ไหนแค่นั้นนะฮะ ตอนนี้ขี้เกียจวิ่งไปเอาของละ อ่า อ่ะ ลงไปข้างล่าง อ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่ตรงนี้แหละ กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าตอนนี้ไข่เรา คือตอนนี้ไข่เรามีเยอะแล้วนะฮะ มีไข่ก็มี อ่ะ มีไข่กันปะล่ะฮะ อ่ะ ผมมีไข่อ่ะ เอาดิเต็มคลังเลยเห็นปะล่ะ อ้าว คนละไข่กันแล้วมั้งน่ะ โอ้ คิดเยอะกัน เดี๋ยวปิดเทอม เดี๋ยวปิดเทอมก็นั่นแหละ เริ่มเล่นกัน เริ่มเล่นกันต่อนะครับ คือตอนนี้ ทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ คือตอนนี้นะครับ ก็คือคลิปเนี่ยอาจจะเล่นได้น้อยลง เออ ไม่ใช่เล่นน้อย อาจจะแบบบางวันออกบ้างไม่ออกบ้างนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้มี มีงานที่จะต้องเคลียร์นะครับ คือเนื่องจากว่าผมเปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ เซิร์ฟเวอร์ชื่อสมัยครับ อ่า เซิร์ฟเวอร์ชื่อสมัยครับ ชื่อสมัยครับ นะฮะ แล้วตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด อยู่นะฮะ หนึ่งจุดแปด แต่ว่าเนื่องจากว่า Bukkit เนี่ย ถูก องค์กร เอ่อ อะไรสักอย่างยุบไปแล้วนะฮะ ยุบถูก เอ่อ ถูกยุบไปแล้ว เหมือนแบบเพราะว่า Microsoft ซื้อ Minecraft ไปแล้วอะไรประมาณนี้ไง คราวนี้เขาก็เลยแบบมาจัดการเรื่องลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ Bukkit ก็ถูกยุบลงไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีองค์กรใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Sponge นะครับ ฟองน้ำ แต่ก็ไม่รู้ว่า Sponge จะเกิดขึ้นได้เร็วเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มี Spigot อะไรขึ้นมาอีกนะฮะ ตอนนี้มันวุ่นวายมาก แต่ที่แน่ๆก็คือ plugin อะไรประมาณนี้นะครับ คือผมต้องมาเขียนเองประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือต้องเขียนเองแน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเขียนอยู่นะฮะ ก็กะว่าจะเปิดเหมือนเดิมแหละ ก็คือมีเอาชีวิตรอดอะไรประมาณนี้ แล้วอาจจะมีมินิเกมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เราลงไปข้างล่างต่อ ไปเออเอา cobblestone แป๊บ นี่ gravel Where is cobblestone cobblestone อยู่แค่นี้ อ่า อันนี้ที่ขุด silk touch นะฮะ โอเค อ่ะ ลงไปข้างล่าง อ่ะ ลงแบบดีๆแล้วกันนะ อ่ะ ลงแบบดีๆก่อน โอเค ลงแบบดีๆนะครับ อ่ะ เรามาทำวงจรตรงนี้ก่อนแล้วกัน เออว่ะ ตรงนู้นเราก็เดินไม่ได้แล้วดีเนาะ <laughs> เหมือนแบบ ทางนั้นถูกอุดไปแล้วอะ อ่ะ เราจะวางวงจรไงดี อ่ะ มาถึงเริ่มมาปุ๊บวางงี้ อ่ะ ไม่ใช่ละ <laughs> เอ่อ comparator อ่ะ comparator วางงี้ และต้นหนึ่งอัน อย่างเงี้ย ทุบตรงนี้ไปแป๊บหนึ่ง อ่า อืม อืม วางอย่างงี้ วางอย่างงี้นะครับ วางสลับกันไป วางอย่างงี้สลับกันไปเรื่อยๆ ตรงนี้ต่อไฟมาอย่างนี้ อย่างนี้ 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 อ้าว แล้วจะต้นหมด ธัมโมสังโฆพุทธังเอาตังใส่ตู้ ฮึม เดี๋ยวต้องเอา redstone กี่อันเนี่ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ใช่ไหม แล้วตัวนี้ก็ เอ่อ ตรงนี้วางไว้อย่างนี้ อ่าฮะ ไม่รู้สิ เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ squid ตกใจหมดเลย เมื่อกี้เห็นอะไรดำๆป่ะ สะดุ้งแป๊บ นึกว่าตัวอะไร นึกว่าเกม bug แต่ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะ ไปเอาของแป๊บ redstone ช่วงนี้เขาบอกเลยว่าของมันใกล้จะหมดโลกมากเลย อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีวิธีการปั๊ม redstone ไหมนะฮะ คือวิธีการปั๊ม redstone เนี่ย ตอนนี้มีอยู่วิธีเดียวเท่านั้นก็คือ เอ่อ ปั๊มจากแม่มดนะฮะ แต่เนื่องจากว่าแม่มดเนี่ยหรือ witch เนี่ย มันในหนึ่งกระท่อมแม่มดเนี่ย เหมือนหนึ่งกระท่อมอ่ะ มันเกิดได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นอ่ะ แต่ว่าในฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มันเป็นเวอร์ชั่นเก่าหรือยังไงอย่างเงี้ย ที่ว่าในหนึ่งกระท่อมอย่างเงี้ยมันเกิดได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะ อ่ะ อ่ะ เอายังไงดิ อ่ะ วางงี้งี้งี้ อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะฮะ ชั่วคราวแบบขนาดกระทัดรัดวงเล็บมั้ง เออ ตัวนี้ก็ต่อไปก่อนนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ใช้ที่ขุด silk touch นะครับ ก็คือเราสามารถทุบได้ในภายหลัง วางไปก่อนนะฮะ วางสลับกันไปอย่างเงี้ย อ่าฮะ แล้วก็วาง redstone torch อย่างเงี้ย เป็นวิธีการปั๊ม item ที่โคตร basic นะฮะ แต่มันอาจจะเสียงดังนิดนึงนะฮะ มันจะดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะฮะ ไม่เป็นไรหรอกนะฮะ เพราะว่า item มันจะไม่หลุดออกมาจาก มันจะไม่หลุดออกมาจากท่อส่งอะไรประมาณนี้ไง ถ้าสมมุติเป็นแบบ เอ่อ ท่อส่ง ท่อส่ง item แบบ แบบกระจกอะไรประมาณนี้ มันจะมีโอกาสที่ว่ามันจะมีของหลุดออกมาอย่างงี้ไง แล้วบางครั้งมันก็จะแบบตกเกลื่อนเต็มพื้นประมาณนี้ไง มันรกลูกตา ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ มันของไม่ตกด้วย ของไม่หลุดจากรางพูดผิด อืม อืม ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เออ ฮึบ อ่า ฮึบ ฮึบ ชวบ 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 อ่า โอเค ขึ้นไปถึงข้างบนละ ตอนนี้เราก็ขุดลงไปนะครับ อันนี้ใช้ที่ขุด silk touch นะฮะ ก็คือทุบกระจกแล้วมันก็ได้กลับมาคืนมาเป็นเหมือนเดิมนอ สะดวกสบายนะฮะ ทุบกระจกก็ได้กลับมาคืนจับกลับได้คืนเป็นเหมือนเดิม ทุบ stone ก็ได้ stone เป็นเหมือนเดิม คือตอนนี้ที่ขุด silk touch เยอะไปหมดนะฮะ ก็ทุบๆไปบ้าง ใช้ใช้มันไปบ้างก็ดี โอเค โอเค ตรงนี้มืดเอาปักทอนนิดนึงนะครับ คือถ้าสมมติมันมี item ด้านล่างตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะส่งขึ้นข้างบนเลยทันทีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ เพราะว่าเรายังวางไม่หมด มันยัง ยังวางข้างบนไม่หมดอ่ะ เออ ขึ้นไปแป๊บหนึ่ง ขึ้นไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องวิ่งกลับไปบ้านเก่าด้วยไปเอา Nether Quartz นะครับ อ่าใครหลักมาตรงนี้ปึ๊บ วางบล็อกข้างบนตรงนี้ปึ๊บ วาง map วางปึ๊บ วาง map ต่อปึ๊บปึ๊บ วาง map ต่อปึ๊บ วาง map <laughs> โอเค ทุบ แปะ แปะ โอเค ระบบขนส่ง item ได้แล้วนะครับ ถ้าสมมุติมีไข่ถูกส่งมาจากข้างล่างปุ๊บ มันจะพ่นขึ้นข้างบนตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปทำ ทำระบบพ่นตรงนู้นด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ทำโรงงาน นี่แค่ทำระบบ เอ่อ พ่นไข่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวตรง เดี๋ยวต้องไปทำระบบพ่นไข่ตรงนู้นด้วยนะครับ มี Nether Quartz ตรงนี้ไหมเอ่ย Nether Quartz I want Nether Quartz มากๆเลย Nether Quartz Nether Quartz ไม่มี อืม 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 ดีเนาะ ชุดเพชรเยอะดี <laughs> Nether Quartz อยากเนอยากได้ Nether Quartz Nether Quartz อยู่ไหน Nether Quartz อยู่ไหน อ่ะ เปิดเพลง เพลงอะไรดีฮะวันนี้ วันนี้เพลงอะไรดีฮะ เออ เพลงบล็อกนะฮะ อ่า มอง โอมนะโมนะโม ขอให้บ้านเก่ามีควอตเถอะสาธุ สาธุ สาธุ โอมนะโมนะโมเมียวโม โอมนะโมนะโมเมียวโมปะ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 ตึงตึงตึงปะปะชึง เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ เราม้าไปอยู่ไหน <laughs> ทำไมเราไม่ขี่ม้ากลับวิ่งฟรีอีกอะ ไก่มอสคอตอะไรยังอยู่เลยนะเนี่ย อ่า อ่า ควอตยังมีอยู่นะครับ ดีใจแป๊บนะครับ stone มีอยู่เก้าอัน stone มีอยู่เก้าอัน เอาก็วางไป เปิบเปิบเปิบ ควอตตรงกลาง แมป stone บรโอเค ได้ comparator มาแล้วหนึ่งอัน ต่อไปเราต้องทำ เอ่อ repeater อีก repeater repeater ชึบชึบ โอ้โอ้นี่คือวิธีการทำ redstone torch ที่ถูกต้องนะฮะวางแบบนี้นะเฉียงเฉียงนะฮะโอเคทำดีฮะทำดี ทำดีทำต่อไปนะฮะเอาวางไปอย่างนี้ เอ่อ repeater นะครับอ่าได้ repeater มาแล้วแวบ ทำอะไรต่อไปทำอะไรต่อไปคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะไม่มีแล้วอ่ะโอเคไปทำระบบระบบพ่นไข่กัน ระบบพ่นไข่ ตอนนี้มาก็ ไอ้จำได้ไอ้ dungeon ตรงนู้นเข้าแค่ครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยเข้าอีกเลยนะใน dungeon ตรงนู้นนะฮะแล้วตัวนี้ก็คือเดี๋ยวอนาคตนะครับก็คือจะเล่น หนึ่งจุดแปด ต่อไปเลยนะฮะต่อแบบนี้ไปเลยซึ่งมันก็จะมีผลข้างเคียงก็คือหนึ่ง เอ่อ Iron Golem Farm ในในณจุดฆ่าตรงนู้นเนี่ย เราจะต้องฆ่าด้วยมือแล้วนะฮะมันจะฆ่าด้วยลาวาไม่ได้ถ้าฆ่าด้วยลาวาปุ๊บสิ่งที่มันจะตกก็คือสิ่งที่มันจะ drop ก็คือแค่ drop poppy แค่นั้นนะฮะ ถ้าเราต้องการจะให้มันตกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเราต้องฆ่าด้วยมือนะครับก็เดี๋ยวค้นหาวิธีต่อไปนะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ก็คือเดี๋ยวเล่นแบบนี้ต่อไปเลยคือมันมีฟาร์มมันมีฟาร์ม slime ตรงนู้นอยู่แล้วไงเออเราจะได้ทำ slime block ได้เลยนะครับหาเรื่องสนุกสนุกเกี่ยวกับ slime block นะฮะเด้งดึงเด้งดึง อัญมณีเด้งดึงมาดึงดึงดอดนะฮะ โอเคลงไปณข้างล่างตรงนี้นะครับอือหือ แบบรู้สึกแบบ รู้สึกว่าคลังนี้มันหนักมากนะฮะเพราะทุกช่องนี้เต็มไปด้วยไข่นะฮะอ่าลงไปข้างล่างอีกตึ๊บนะฮะอ่า โอเควาง redstone comparator อย่างนี้ วาง redstone comparator อ <coughs> ย่างนี้นะพอตรงนี้มีไข่แล้วโอเควาง redstone comparator แล้วปุ๊บ วางมาอย่างนี้ แล้วก็ อืมเงี้ย แล้วก็ เงี้ยแล้วก็ เงี้ยเงี้ยเงี้ยแล้วก็เงี้ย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  เกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่พ่นไข่ออกไป ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าถึงไม่พ่นไข่ออกไป อ๋อ อ๋อมันติดไอ้นี่อยู่ เดี๋ยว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 ใจเย็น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 พี่ใจเย็นใจเย็นขอทุบรีเวอร์ก่อน ปักข้างบนก่อนเออนั่นแหละ อ่าแล้วพอตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะพ่นไข่ไปตรงนู้นอ่าเราไปดูรังด้านนู้นกันดีกว่าไปดูด้านนู้นอ้าวเออขอฝากของหน่อย รู้สึกจะฝากไม่ทันแล้ว <laughs> อ่าไว้ตรงไหนดีขึ้นไปข้างบนแป๊บนะฮะขึ้นไปข้างบนแป๊บ รางทุกรางปิดอยู่ เดี๋ยวเราขอฝากไข่ไว้ของเราไว้ที่นี่ก่อนนะฮะโอเคฝากไข่ของเราไว้ที่นี่ก่อนโอเคเรารีบวิ่งไปด้านนู้นรีบวิ่งไปด้านนู้นไปด้านนู้นไปด้านนู้นไข่พ่นมาไหมไข่พ่นไหมไข่ไม่ทำงาน อ๋อมันจะทำงานได้ยังไงเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำระบบปั๊มข้างล่างเลยเอาลงไปทำระบบปั๊มไข่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคไหนลงไปดูข้างล่างตรงนี้ดิปึ๊บ เอ้าไข่มาแล้ว นี่ อย่าลืมกระดกมันขึ้นด้วยนะฮะทีหนึ่ง ตอนนี้มันก็ปั๊มไข่ขึ้นไปข้างบนแล้วเอ้า เฮ้ยไข่ลงมหาสมุทรเว้ยเฮ้ย ปั๊มแรงเกินเฮ้ยรอด้วย ไข่จ๋า ไข่จ๋ารอด้วยไข่ ไข่อู้หูไข่ไข่ไข่จ๋าใจเย็นได้ไหม หยุดก่อนใจเย็นเย็นค่อยๆคุยกันอืมไข่ทะลักลงทะลักโลกแล้วแป๊บนึงปิดสวิตช์ก่อน คือเราต้องค่อยๆบุกไปทีละ <laughs> ทีละโรงงาน โรงงานนู้นโอเค ระบบปั๊มไข่ใช้ได้นะครับ แต่เราต้องปิดระบบปั๊มไข่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะไข่เดี๋ยวเดี๋ยวมันทะลักนะ เราปัก redstone ไว้ตรงนี้ก่อนฝากไว้ก่อน คือตอนนี้ไข่ก็ ทะลักทะลวงโลกแล้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทดสอบ เออเดี๋ยวทำเครื่องยิงไข่นะ เครื่องยิงไข่นี่ก็ง่ายๆนะฮะ ใช้ dispenser เพียงหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ยิงไข่ไป แป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตเก็บไข่แป๊บหนึ่งนะฮะ ไข่มันเยอะ โอเค เก็บไข่แป๊บปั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 ๊บไข่ลงมหาสมุทรไปช่างเตี่ยมันแล้วกันนะฮะ โอเค ขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เก็บไข่แรปยังไม่หมดอีก อืม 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 เติม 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 อ่ะ ขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวข้างบนตรงนี้เนี่ย เออ เออ จากการคาดเดาก็คือกะว่าจะทำทางวน ชึบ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 อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือเป็นที่ให้ไก่เติบโตนะครับ เดี๋ยวขอคิดดูอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าจะทำยังไงนะครับ แต่ก็คือ วน อย่างเงี้ย วน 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 คือจะมีท่อตั้งแต่ตรงเนี้ย เออ วนไป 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 วน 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 นะครับ ตอนนี้คิดไม่ออกไม่เป็นไรฮะ เพราะยังไม่ ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนั้นหรือเปล่า แต่ไอ้ในณจุดตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ต้องทุบออก นะครับ แล้วก็ใส่เป็น เอ่อ เป็น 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 dispenser แทน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ dispenser ก่อน ไปทำ dispenser สักอันก่อน แล้วเราก็จะฝากไข่ของเราเอาไว้ในโยนตรงนี้เลย โยน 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 แล้วก็โยนตรงนี้ อ่ะ ขี่ม้าฮะ อัศวินขี่ม้าขาว อ๋อ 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 โดดออส หวัดดีแฮมทาโร่ ไอแฮมทาโร่ อาวัดจือนะแฮมแฮมทาโร่ฮาหวัดดีตาปอนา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  ก็ยังดีใจที่ว่ายังมีคนดูอยู่นะฮะ แฮมทาโร่ ไม่ได้ดูละ ไม่ได้ดูมานานละ เคยดูทางช่อง เอ่อ อะไร ยู บี ซี Spark To To Vision Spark อะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้ดูมานานแล้ว ไม่ได้ดู To Vision นานแล้วด้วยตอนนี้นะฮะ มี มีทีวีแต่ก็ไม่ได้ดู เอ๊ะ จันรันจะทำอะไรเนี่ย ลืมหมดแต่คุย เออ เฮ้ย จะมาทำอะไร อ๋อ Dispenser ธนู ธนู มีไหมธนู มีแต่ Enchant อะ This is power สามห้าห้าบวก ไม่เอาอ่ะ มันดีเกินไปอ่ะ ธนูธรรมดาอยู่ไหน ธนูธรรมดา ธนู ธนูธรรมดา ธนู ธนู ทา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 ธนู ทาทาธนู อืม ธนูธรรมดาไม่มี อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ไปที่ spawn monster ฮะ ธนู ธนูมีเต็มไปหมดเลย อ่ะ โอเค เราจะไปแบบไหนดี ขับรถหรือขี่ม้า นั่งรถหรือขี่ม้า นั่งรถหรือขี่ม้า นั่งรถ เอ้ย พูดผิด ขี่ม้าแล้วกัน อ่ะ ไป ไปละ อืม ทุกวันนี้หมดแต่ขี่รถ เอ้ย ทุย นั่งรถ เออ ถูกแล้ว ทุกวันนี้หมดแต่นั่งรถ ไม่ได้ขี่ม้าเลย อ่ะ อ้อมขึ้นไปข้างบนบ้าง ไม่ได้ขึ้นไปนานละ สถานีรถไฟฟ้าเนี่ย ปักเขาให้หนึ่งดอกนะฮะ แล้วก็ปักเข้าให้อีกหนึ่งดอกนะฮะ อย่างเจ็บเลยนะฮะ วันนี้วัว วันนี้ฟาร์มวัวอารมณ์ดีไหมฮะ อารมณ์ดีไหมฮะ อารมณ์ไม่ดีนะฮะ วันนี้อารมณ์บูดนะฮะ อารมณ์ดี อารมณ์ดีไม่ดีนะครับ ดูได้จากอาการแหลกนะฮะ อย่างเช่นเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เกิดอาการแหลกมากๆนะครับ ก็คืออารมณ์บูด เออ นั่นแหละ อารมณ์หมดอายุอะ อารมณ์บูด เล่นเองตอบเอง อ่า อ่าฮะ เฮ้ย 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 ถอยก่อน อ่า จอดตรงนี้ อ่า จอดตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา รอแป๊บหนึ่ง อ่า ตัวนี้มีเพลงใช่ไหม อ่า ตู้เพลงของเราเอาเพลงไหนดี ติ๊กตอก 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 ถ้าถามว่าเอาเพลงมาจากไหนนะฮะ จาก spawn monster นู้นแหละ เอ้า อันนี้เหมือนเพลงงานศพนะฮะ เออ บล็อก เพลงนี้เริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า โอเค เราต้องการกระจกเป็นจำนวนมากนะฮะ เราต้องการกระจกเป็นจำนวนมากนะฮะ มันมีให้เราเยอะเหลือเกินนะฮะ เอาเผาก็ได้ อ่ะ เผาก็เผา มันมีให้เราเยอะ อ่ะ มัน เราก็เผามันซะหน่อย อ่ะ คนละช่องนะลูกนะ เออ คนละช่องนะลูก เออ นั่นแหละ อ่ะ คนละช่องนะ อ่ะ รับภาระไปนะ เย้ มีหินแล้ว อ่ะ รับไปคนละช่องนะ อ่ะ ดีมาก ทำงานไป ทำงานไป เพลงดังไปหน่อย เบาๆหน่อย อยู่ข้างบ้านหนวกหู โอเคนะครับ เราเก็บ stone ไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ธนูของเราอยู่ไหน ธนูธรรมดา ธนู enchant ล้วนๆ อะไร Tackle bow punch God บะ บะไฟ God โบโบโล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 โบซูเปอร์โบโบโบทันเดอร์โบดีจริงๆ enchant หมดเรียบร้อยแล้ว เราคงต้องวิ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วฮะ ก็คือ spawn monster ว่าไปว่ามาเราไม่เคยขี่ม้าไปยัง spawn monster เลยนะ เอาขี่หน่อยแล้วกันนะ <laughs> มันจะไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้โมง อ้าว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  เนี่ย spawn monster อยู่ข้างหน้านั้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว มันต้องข้ามน้ำ ม้าเรา anti น้ำ ไม่ได้ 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 เดี๋ยวม้า มัน เดี๋ยวม้าเด้ง ไม่ได้ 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 เอามาที่นี่ก็อยู่อีกหนึ่งตัว อ่ะ อยู่กันไปอีกหนึ่งตัว อ่ะ โซเดียมอคอมกันในเนี้ย อ่ะ อยู่กันอย่างแน่นหนา เอาลงสิ เฮ้ย จะออก อ่ะ อยู่กันไปก่อนนะ สองคนนะ อ่า จะทำอะไรก็ทำเลยนะ เออ เพื่อนกันนะฮะ เพศเดียวกันนะฮะ อย่าทำอะไรเพื่อนนะ เฮ้ย แหละแหละแหละ ห้องตัวนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะฮะ This is a sign เขียนป้ายดักเอาไว้งั้นแหละ เอาไว้แกล้งคนที่โหลดแมปไป อ่า รถไฟมา รถไฟจงมา นะครับ เห็นปะล่ะ เออ ลงทุนเช่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ลื่นแล้วนะฮะ เกือบลื่นนะครับ ก็นับว่าดี ดีกว่าเดิมนะครับ แต่ถามว่ามันลื่นไหมก็ไม่ได้ลื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นับว่าก็ลื่นกว่าเดิมนะฮะ อย่างน้อยก็เล่นแบบกระตุกน้อยหน่อยอ่ะ ก่อนหน้านี้นี่คือรถไฟนี่แบบนั่งรถไฟนี่แบบ นั่งรถไฟกับเดินนี่เดินมันยังเร็วกว่านะครับ แต่นี้ก็คือเร็วแล้วนะฮะ โอเค แหลมเลิศประเสริฐศรีมณีสองแสง <sighs> บ่นพูดเองบ่นเองนะฮะ ก็รู้สึกดีนะที่ทำรถไฟรางรางนี้นะ เพราะว่าเราเดินไปเดินมาบ่อยนะฮะ อ่า ระบบปั๊มไอเทมยังทำงานอยู่ไหมนะฮะ โอเค ระบบปั๊มไอเทมยังทำงานอยู่ ยังโอเคอยู่ ทาดาดาดา โรงเรียนฮอปเปอร์นี่ก็ใช้แค่คลิปเดียวนะ แล้วก็ไม่ได้มาเยี่ยมมันอีกเลยนะครับ มันคงเหงาน่าดู <laughs> นู่นเครื่องปั๊ม creeper นะครับ กับแผ่นก็ไม่มีอะไรยากนะฮะ ไอคลิปเก่าๆอะไรประมาณนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าแบบเออทำยังไงก็ลองไปขุดๆดูได้เนี่ยฮะ มีประมาณเจ็ดสิบกว่าคลิปอะฮะ อยากดูคลิปไหนก็ขุดเลย โอเคธนูอยู่ไหนธนูนี่ potato ธรรมดา พอพอเต้นตอนหน้า อืม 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 เอา cobblestone กลับบ้านไปด้วยแล้วกัน เออ ไฟค้างไหมโอเค ไฟไม่ค้าง อ่า มาดูธนูกันดีกว่า มีธนูให้เราใช้ไหม อ่า ซอง โป๊ะ เข้าให้ ไม่มี ธนูธรรมดามีไหม ธนูธรรมดามีไหม ไม่ว้าย <laughs> สะดุ้งแป๊บ นึกว่า creeper ตกจากไหน creeper อยู่ลองลั่นบ้านเลย <laughs> นี่ creeper ในนี้ ตกใจนึกว่า creeper มันอยู่ข้างหลัง ลองลั่นจริงด้วย อะไรดำๆ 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 ยากะไอเอลพีน้ำดำตาเสือดาว มีตัวยาเป็น Enderman อย่าไปยุ่งกับมัน คือกลัว creeper มันระเบิดมากอะตรงเนี้ยนะฮะ โอเค มีอันนี้ปึ๊บ โอเค ใช้อันนี้ปึ๊บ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 บางคนถาม stick ได้จากไหนนะฮะ ก็ stick ก็ได้จากแม่มดไง อ่า ส่วนนี้เห็นป่ะ glowstone ได้จากไหน แม่มดนะฮะ อ่า redstone เห็นเปล่า ได้จากไหน แม่มดนะ อ่า อย่างนั้นเราก็ได้ redstone เพิ่มนะครับ โอเค จบ แถวนี้มันน่ากลัวนิดนึง ร้องลั่นบ้านแบบไม่มีสาเหตุ เออธนูนะ โอเคทำธนู ธนูอย่างนี้ ไม่ใช่แล้วธนูทำอย่างนี้ ธนูทำอย่างนี้เลื่อนลงปรึ๊ดอย่างนี้ เออ ก็ได้ redstone มาเพิ่มนะครับ โอเค อย่างนั้นแล้วก็มีอุปกรณ์ใช้ เอ่อ อุปกรณ์ทำวงจรเพิ่มนะฮะ อีกสี่ชิ้นนะฮะ นับเป็นเรื่องที่ค่อน เอ่อ ค่อนข้างที่จะยินดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ได้บล็อกดินเพิ่มมา ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน อ๋อ จากฟาร์มนู้นแหละ เออ ได้ glowstone เพิ่มมาอีก อ่ะ glowstone ป๊อก โอเค ได้ glowstone เพิ่มอีกหนึ่งก้อน โอเค ของฟรีเรื่องมากอ่ะ เออ ส่วนฟาร์มทองตรงนู้นนะครับ ก็มีทองเยอะไปหมดนะครับ คือตอนนี้ก็ ก็เลิกสนใจมันแล้วนะครับ เพราะทองมันยังเยอะอยู่ เดี๋ยวจะสนใจ เอ่อ ทองตรงนู้นอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือตอนเวลาเราทำรางรถไฟตรงนี้นะครับ ก็คือแบบทำสถานีรถไฟไปยังสถานที่ต่างๆ นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่นี้เราก็เล่นในณจุดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าสมมติเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำทางรถไฟนุ่นไปยาวๆเลยอ่า ตอนนี้กำลังเอ่อลองที่จะเขียนระบบอยู่นะครับ เพื่อหลอกตัวเกมอะไรประมาณนี้ให้สกรีนมันขึ้นนะฮะ คือสกรีนขึ้นเร็วๆ คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราเข้าเซิร์ฟมาปุ๊บ มันบางครั้งคือสกรีนมันไม่ขึ้นไง ก็คือจะเขียนระบบหลอกอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือทำให้สกรีนขึ้นเลยอะไรประมาณเนี้ย เออ อือฮึอ่ะอย่างนี้สกรีนขึ้นโอเคคุยกันได้ แต่พอไป Nether กลับมาปุ๊บสกรีนจะไม่ขึ้นแล้ว โอเค ตัวนี้มีไอ้นี่แล้วปุ๊บอ่ะทำ dispenser ฮะ อืม dispenser วิธีการทำงานเอ่อทำ dispenser ทำเหมือน dropper เลยฮะ วางครอบอย่างนี้นะครับ แค่มีธนูตรงกลางนะฮะ แค่นั้นแหละ มันก็จะกลายเป็น dispenser นะฮะ แต่ไม่มีธนูปุ๊บนะฮะ มันจะกลายเป็น dropper นะฮะ โอเค จบ โอเค แป๊บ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 โอเค ได้ dispenser เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เออเราเผาถึงไหนแล้วล่ะ เอามานี่ เอามานี่ นี่คือการปล้น เอามานี่ เองด้วย เอามานี่ <laughs> เอามานี่ เอาเอามานี่ไม่ให้อ่ะ ไม่ให้แล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัด โหดเหลือเกินเอาตัวนี้เผาทรายเพิ่มนะฮะ เอาโทษผิด เอาเผาทรายเพิ่มนะฮะ เพราะว่าเราต้องใช้ทรายเยอะจริงๆนะฮะงานนี้ โอเค เผาไป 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 เองเผาไปเลย เอออ้าอ้าอ้าเจอลาวาแล้วอ่ะอ่าไม่ต้องไปน